ที่ขยองบุกอุนจิน เมื่อถึงหน้าหนาวก็จะมีการจับปลาหมูขาวกันครับ ก่อนจะออกจากท่าเรือ คลื่นรุนแรงก็ถาโถมเข้ามา แต่ก็ไม่สามารถขัดขวางการเดินเรือของพวกเขาได้
นี่นี่จับตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยคลื่นมันแรงมากเลยต้องระวังตัวกันให้ดี
ผมกลัวตกมากเลยฮะ
เหรอ
ครับ
จับให้ดีสิคุณ
ไม่อยากเป็นแจ็คกันโรส
โอ้ย
ฝ่าลมและคลื่นไปอย่างน่าหวาดเสียว พอเรือออกก็นำอ่างมาวางเรียงทันทีครับ เขาจะนำปลาหมูขาวที่จับได้ในวันนี้มาใส่เอาไว้
แล้วก็จะแบ่งปลาหมูขาวตามประเภทนะแล้วก็จะได้รู้ลำดับกันว่ามันมีมากแค่ไหน
ตามลำดับเลยครับ
ครับครับใช่ครับตัวเลขจะบอกว่ามีกี่ตัวตอนประมูลกันนะครับสำคัญมาก
ครับ นั่งเรือไปสิบนาทีครับ ก่อนอื่นไปยังแหอวนที่วางไว้ที่ฝั่งทะเล มองเห็นแหอวนแต่ไกลๆ เหล่านกนางนวลมาถึงก่อนเรือ พวกเขาจะใช้อวนมีปีกเพื่อจับปลาหมูขาว
จะใช้วิธีปิดทางขวางทางที่ปลาผ่านโดยใช้เนื้อมาล่อและจับนะครับ
การเข้าไปในอวนเป็นเรื่องง่ายครับแต่การออกนั้นทำได้ยาก จึงสามารถจับปลาหมูขาวได้เยอะภายในครั้งเดียว เมื่ออุณหภูมิน้ำสูงขึ้นปลาหมูขาวจะไม่ลงใต้ แต่จะจับได้แถบทะเลตะวันออก หลังจากล็อกอวนด้วยตะขอแล้ว ก็ต้อนปลาเข้ามาหาเรือ ทั้งน้ำหนักของอวนที่มีน้ำ รวมทั้งน้ำหนักของปลาในอวน ทำให้พวกเขาต้องใช้แรงอย่างมาก
อ่ะมาสาวมา
เอาเอาเอาช่วยกันนะช่วย
อ๋อ
อ่ะ
กัน
สาวมา
ดึงดึง
โอ้โห
โอ้ย
สวยไหม
โอ้ย
อืม
โอ้อวนที่มันเปียกน้ำเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกิโลเลยนะหนักมากอ่ะครับ
สาวมาอ่ะ ฮะฮะ ร้อยกิโลเหรอฮะ
อืม
เอา
อ่าอ่า
ดึงมา
ดึงออกมา
อ่าดึงดึง
นกก็เยอะโอ้ย
โอ้ย หลังไม่ค่อยดีด้วย
อ่า การจะจับปลาใหญ่นั้นต้องใช้เครนเข้ามาช่วยครับ ถ้าดึงอวนมาได้แล้ว ก็จะใช้เครนยกอวนขึ้นมา
นกร้องใหญ่เลย
โอ้ปล่อยมันปล่อยมัน
แล้วในอวนจะมีปลาหมูขาวหรือเปล่านะ
ปลาหมูขาว เห็นปลาหมูขาวแล้วอืม
โอ้โห
เยอะเลย
ปลาหมูขาวที่นิยมทำปลาดิบแห่งทะเลหน้าหนาว เวลานี้ปลาหมูขาวจะมีไขมันมากครับ ทำให้ละลายในปากทันที เมื่อเห็นปลาหมูขาว พวกเขาจะเริ่มใช้สวิงช้อนปลาขึ้นมาครับ ปลาที่ทั้งตัวใหญ่และมีแรงเยอะ ทำให้สวิงช้อนปลาเริ่มโค้งงอ
โอ้ย
เอาละได้ละ
โอ้ย งอเยอะดิ้นดิ้น
ดิ้นใหญ่เลยเนี่ย
เพราะต้องขายปลาหมูขาวแบบเป็นๆเลยต้องระวังให้มากที่สุด และรีบเคลื่อนย้ายให้เร็วที่สุด
สองตัว
เออได้
ตัวใหญ่นั้นเกินหนึ่งเมตรครับ ขนาดเท่ากับร่างกายของผู้ใหญ่เพศชาย
โอ้โอ้โหปลาหมูขาวยักษ์โอ้โหดีมากดีมาก
ตัวใหญ่มากเลยฮะ
โอ้โห
ใช่ใช่สุดยอดเลย
อันนี้เอาไว้ตรงนั้นนะ
ฮะ
เอาไปไว้ตรงนั้นเออเออ
อ่าได้ได้ครับได้ครับ ดูมันดิ้นมันดิ้น โอ้โหอย่าดิ้นอย่าดิ้นนะ
โอ้โห ตัวมันเริ่มเลยเนี่ย เอาละอ่ะ
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะ เอาเร็วใส่ลงมาเร็ว เดี๋ยวจะ
อ่ะเรียบร้อย
โยน
ตายก่อน
แล้วอ่ะ
ไปโยนไป
อ่ะ
อืม
อืม
นี่ตัวเล็กไว้นี่
อืม
ตัวใหญ่ไว้หน่อย
อ่านี่ไว้นี่
อืม
นำปลาใส่ไว้แบ่งตามขนาดใหญ่กลางและเล็ก
โดยปกติแล้วเนี่ยนะมันจะมากกว่าสิบกิโลนะหลังจากนั้นก็จะเป็นขนาดกลางขนาดกลางประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลและอันนี้นี่เนี่ยมันขนาดเล็กนะครับหมายเกินสองกิโลครับครับ
อ๋อ
ครับมันประมาณนั้นไม่ไม่ไม่มากไม่น้อย
ก็ถือว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดีใช่ไหมครับ
ครับตัวใหญ่จะได้ประมาณแสนเจ็ดหมื่นวอนเลยนะถึงสองแสนวอนครับถ้าจับได้เยอะก็จะได้สามสิบล้านถึงสี่สิบล้านวอน
ปลาหมูขาวยักษ์ราคาแพง ที่เป็นตัวตัดสินรายได้ในวันนี้ครับ หาปลาหมูขาวได้แล้ว ก็จะหมุนหัวเรือไปยังอวนแหต่อไป แล้วอวนแหนี้จะได้ปลาหมูขาวเยอะหรือไม่ เวลาดึงอวนขึ้นมาก็รู้สึกบีบหัวใจ
อ่ะอ่ะช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยอ่ะ
สาวมาสาวมา
อืมสาว
อ่ะ อะไรเนี่ย
อืมได้ไหมได้ไหม
แต่ว่า สิ่งที่ขึ้นมากับอวนไม่ใช่ปลาหมูขาวครับแต่เป็นปลาโชวี่
ปลาหมูขาวที่อยากจับก็จับไม่ได้แต่กลับจับได้ปลาโชวี่แทน การจะดึงออกนี่มันก็เหนื่อยเอาการเลยนะ
ในอวนแหมีปลาโชวี่ติดอยู่ครับการจะเอาออกก็ไม่ใช่เรื่องง่าย จะได้ปลามากแค่ไหนกันนะ ที่ได้มามีแค่ปลาเล็กปลาน้อยเท่านั้นครับ แต่พวกเขาก็ยังลองหาดูอีก แต่ก็มองไม่เห็นปลาหมูขาวสักตัว ที่พอจะขายได้ก็มีแค่ปลาปากกระเป้าเท่านั้น
ตอนนี้เริ่มมีปลาปากกระเป้า
ไม่มีสิ่งที่ขายได้ครับ มีแต่งานที่ต้องเอาออกไป
อ่าช่วยกันหน่อยช่วยหน่อย
ไหวเลยใช่
อ่า เอาออกเอาออก
ทิ้งไป ทิ้งไปเลย
จู่ๆนกนางนวลก็รุมล้อมเข้ามา
มีปลาเหลือๆเยอะ มันก็เลยมาแย่งกันกินนะครับ
สุดท้ายก็เป็นเรื่องดีสำหรับนกนางนวลเท่านั้น
โอ้โอ้นี่นี่นี่โอ้ จะให้ติดแหอวนไม่ได้นะดูสิเอาแหมติดแล้วเนี่ยแหมไม่น่าพูดเลย
กัปตันจับสายลูกรอก
ช่วงนี้ลูกเรือไม่พอคนก็น้อยก็เลยต้องทำด้วยกันนะครับ
เจออุปสรรคเข้าอีกแล้วครับ ครั้งนี้อวนแหหลุดลงไป อาจจะทำปลาที่จับได้หลุดมือไปอีกครั้งถ้าผิดพลาดอวนอาจเกี่ยวคนตกไปสู่ทะเลได้
เอาละผูกเชือกไว้ผูกเชือกไว้
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ระวังด้วย
อ่าดึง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 
ผูกไว้ผูกไว้เอาเอาดึงดึงดึงเอาแขวนแขวนแขวน
ระวังนะ
เอา
โอ้โห
เอา
ออกแรงหน่อย
ทีนี้ก็ม้วนไว้ตรงนี้ดึง เอาเอาเลยเอาเลยเอาม้วนไว้ม้วนให้ดีๆ
อ่าได้ได้
ตั้งสติให้ดี เอาม้วนไว้ม้วนไว้เร็วเข้า เอาม้วนเลยม้วนเลย เร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วแข่งกับเวลาหน่อย
ปกติกัปตันเป็นคนเงียบๆครับ แต่เมื่อเกิดเหตุผิดพลาดเล็กน้อยเขาจะเป็นคนที่เด็ดขาดมาก
ทะเลก็เหมือนกับสนามรบนะครับถ้าลูกเรือปล่อยทิ้งไว้ก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ ผมเองก็เคยบาดเจ็บนะครับพอมาที่ทะเลก็เลยจะเข้มงวดหน่อยๆครับ
ที่เขาเข้มงวดกับลูกเรือเพราะมีเหตุผลพิเศษอยู่ครับ
ผมเคยบาดเจ็บตอนทำงานนะครับ ตอนนั้นผมจำได้ว่า
ครับ
เออมันมีเออ นกเยอะแล้วก็คลื่นแรงด้วยนะครับ
ตอนนั้นเจ็บหนักเหรอครับ
ใช่ครับนอนโรงพยาบาลอยู่สามเดือนเชียว
เมื่อถึงเวลาพักก็มาชงกาแฟให้กัน
เอาดื่มสักแก้วนะเอา
อ่ะมามาส่งมา
อืมแก้ง่วง
ขอบคุณครับ
เอาเอาไปเลย
เรือลำนี้มีลูกเรือชาวเวียดนามอยู่ห้าคน
ดีครับ
ได้ขึ้นเรือและลำบากร่วมกันมาหลายปีแล้วครับ
โอ้โหอืมแหม อืมรสชาติดี โอ้ยกาแฟเกาหลีนี่อร่อยดีเนาะโอ้โหสุดยอดครับหน้าตาสว่างเลย <laughs> แรงดี
อร่อยดื่ม
อืมดื่ม
ความอุ่นของกาแฟทำให้ความหนาวและความเหนื่อยหายไปชั่วครู่ กลับไปยังท่าเรือด้วยความเสียดายที่จับปลาได้ไม่เท่าที่คาดหวังเอาไว้ ที่ท่าเรือเหล่าเรือที่ออกไปจับปลาหมูขาวก็มาเข้าคิวกันแล้วครับ เรือลำอื่นนั้นมีปลาหมูขาวอยู่เต็มไปหมด กัปตันที่มองเห็นก็รู้สึกหนักใจ
เป็นไงบ้างฮะ
พอเห็นแล้วจะบอกว่ามันหงุดหงิดครับหงุดหงิดมากเลย
หงุดหงิดแล้วฮะ
คนอื่นจับได้ แต่ว่าเรือเราเนี่ยจับไม่ได้นะครับก็รู้สึกเครียดนะครับ
เพราะเป็นงานที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องลูกเรือที่ขึ้นเรือลำเดียวกัน การประมูลเริ่มขึ้นแล้วครับ ที่แห่งนี้ผู้คนจะมาประมูลที่เรือเอง
เรือลำนี้สิบเอ็ดตัว อ่าเรียบร้อยนะ
ทั้งจับมาได้ไม่เยอะ ปลาหมูขาวก็แทบไม่มีราคาเลยยิ่งไม่สบายใจ
อ่ารวมเป็นหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยวอนด้วยกันนะอ่ะ
อ่ะโอเคโอเค
ได้นิดเดียวทั้งลำได้แค่เนี้ย
เนี่ยนี่ประมาณนี้อ่ะอ่ะนับไว้
อืม แหม
แบ่งกันจะเหลือเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ย แย่ชะมัด
กัปตันไม่อมนะ
ราคาก็ไม่ได้โอ้ยไม่ได้อะไรเลยอ่ะไม่ไหวโอ้ย
ถ้ามีวันที่จับได้เต็มลำ ก็มีวันที่เป็นแบบนี้เช่นกันครับ
อืม
อ่ะ
อ้าวยก
อ่าช่วยกันช่วยกันอ่ะ
เอามายกเลย
ทิ้งความเสียดายไว้เบื้องหลังแล้วนำปลาใส่รถเข็น เมื่อโดนสายลมหนาวทั้งใจและกายก็กลายเป็นน้ำแข็ง เลยต้องปลอบประโลมด้วยลูกชิ้นปลาอุ่นๆ
แก้ท้องว่างก่อนจะกินข้าวทำให้หายหิวได้ดีเนาะ
กลับไปยังทะเลอีกครั้งครับ ที่นี่งานยังไม่จบ เป็นงานเปลี่ยนแหอวนในทะเลที่ลึกไป สองร้อย เมตร
ถ้าอากาศหนาวจะอยู่ได้นานถ้าอากาศอุ่นจะมีสาหร่ายหรือตะไคร่มาเกาะเร็วทำให้ต้องเปลี่ยนบ่อยครับไม่มีวันที่กำหนดนะครับพอเห็นว่ามีตะไคร่เกาะก็จะ เปลี่ยนแล้วล่ะครับ ก็เพื่อให้มันใช้งานได้ดี
เมื่อนำแหอวนขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าฝั่งหนึ่งขาดไปครับ
รู้สึกโง่จังเลยที่รอให้ปลาเข้ามาเนี่ย
กัปตันครับมีอะไรฮะ
แหมก็แหอวนมันมีรูนะสิ
มีรูเหรอฮะ มันขาดฮะเนี่ย
อืมตอนนี้มันขาดก็เลยมีรูนะ
แหอวนที่ขาดทำให้ความเหนื่อยที่ทำมาสูญเปล่าทั้งหมดเลยครับ น้ำทะเลที่เหมือนแผ่นน้ำแข็งและตะไคร่มาเกาะกับพวกเขา หลังปลุกปล้ำมาเกินหนึ่งชั่วโมงงานเปลี่ยนแหอวนก็จบลง
โอ้ยเอาน้ำราดแบบนี้
อืม อืม
ขอถามนิดครับ
อืมอืม
ร้อนเหรอฮะ
อ๋อไม่
ไม่หนาวเหรอฮะ
อ๋อไม่เป็นไร
อากาศก็หนาวหนาว
อืม
และก็มาถึงเวลาเช้าแล้วครับ นี่คือที่พักที่ลูกเรืออาศัยอยู่ด้วยกัน ถอดชุดทำงานที่ใส่มาทั้งคืนตอนนี้ก็พอได้หายใจแล้ว
ถอดให้หมด
อืม
กัปตันนำปลาหมูขาวที่จับได้ในวันนี้มาหาลูกเรือ
เขียงล่ะเขียง เขียงอยู่ไหน
แม้จะปลาหมูขาว แต่เพราะราคาแพง พวกเขาเลยไม่ได้กินบ่อยๆ
จะกินกับลูกเรือนะครับ นี่คือเนื้อช่วงท้องนะครับ
ครับ
ปลาหมูขาวคล้ายๆกับทูน่านะครับถ้ากินช่วงนี้ จะอร่อยกว่าทูน่าซะอีกนะครับ ไม่อยากจะคุยครับ
ครับ ปลาดิบปลาหมูขาวที่นุ่มและเคี้ยวอร่อยแค่เห็นก็น้ำลายสอแล้วครับ
อืม
เป็นไงฮะ
เผ็ด <laughs> เออลองกินปลาดิบดูนะอ่ะ อืมเป็นไง
อร่อย
ขอให้มีความสุขมากๆนะ อายุแบบพวกเขาต้องทิ้งลูกเล็กๆมาใช้ชีวิตในต่างประเทศทุกครั้งก็เหนื่อย ก็คิดถึงบ้านคิดถึงลูกคิดถึงพ่อแม่ พวกเขาเองก็เหมือนกันนะครับพอเห็นก็รู้สึกสงสารแล้วก็เศร้าใจนะครับ แต่ว่ามาเพื่อหาเงินก็อยากให้ตั้งใจแล้วก็หาเงินไปเยอะๆแบบแข็งแรงปลอดภัยแล้วก็เออมีสุขภาพที่ดีกันทุกๆคนเลยนะหาเงินได้เยอะๆอ้าวชนเพื่อพรุ่งนี้ให้ได้เต็มลำนะเอาเลย
อ้าวมา ดื่มเพื่อลืมความทุกข์
ต้องรีบเข้านอนครับเพื่อสามารถทำงานต่อในวันพรุ่งนี้ได้ กลับมาที่ท่าเรืออีกครั้งครับ เพื่อชดเชยความเสียหายจากเมื่อวานดังนั้นต้องรีบทำงานกันต่อ อากาศหนาวจนน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง
ปกติก็หนาวแบบนี้แหละครับแล้วลมก็ยังพัดแรงอีกหนาวครับ โอ้ยไม่ไหวครับหนาวจริงๆ
ลูกเรือจากเวียดนามต่างก็ห่อตัวจากสายลมหนาว
โอ้ย โอ้ย มันหนาวมากเพราะลมมันแรง แรงมากเลยอะ
วันแบบนี้อุณหภูมิน้ำจะลดลงและปลาจะจับได้ยาก
ไม่รู้สิครับก็หวังว่าจะจับได้เต็มเรือทุกวันแต่ก็ไม่ได้ดังใจเท่าไหร่นะครับ <laughs>
ในที่สุดก็มาถึงแหอวนจุดแรกครับ เขาดึงขึ้นมาด้วยความหวัง พอเริ่มงานก็ลืมความหนาวแล้วดึงแหอวนอย่างสุดกำลัง
เอาดึง
อ่ะดึงเลย อ้าวนั่นแหละเอาช่วยกันหน่อย
เอา เก็บขึ้นมาดึง อย่าให้พันกันนะอย่าให้พันกัน
ดึง
จะได้ปลาหมูขาวที่ทุกคนรอคอยหรือไม่
ปลาหมูขาวเข้ามาแล้วนะ มาเห็นปลาแล้วนั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ
ฝูงปลาหมูขาวเต็มแหอวนทำให้เกิดละอองน้ำสีขาว ได้ปลาหมูขาวเต็มสวิง แล้วก็ได้ปลาหมูขาวยักษ์ขึ้นมาเรื่อยๆ นานๆทีครับที่พวกเขาจะได้ทำงานกันอย่างสนุกสนาน และมีความสุขแบบนี้ ความสุขของพวกเขาคือการได้ปลาหมูขาวมามากมายแบบนี้ครับ เมื่อทุกคนหนาวและเหน็ดเหนื่อยจนอยากจะยอมแพ้ ก็ได้รับของขวัญจากท้องทะเล
เนื้อเยอะมากเลยครับ
ได้เนื้อเยอะแล้วครับ
ใช่ครับ
เอาเอาเอาไว้ วางไว้
อืม ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ทำไมถึงเอาอ่างออกมาอีกครับ
ปลาหมูขาวมันเยอะนะครับ
โอ้ครับ ปลาหมูขาวขึ้นมาไม่หยุด ถ้าเป็นแบบนี้อ่างอาจไม่พอครับ ใบหน้าของชาวประมงต่างเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ถึงแม้ต้องตักปลาหมูขาวมาหลายชั่วโมงแต่พวกเขาไม่เหนื่อยเลย แค่นี้ก็ถือว่าเต็มลำเรือแล้ว แต่สิ่งที่น่าดีใจกว่าคือส่วนมากเป็นปลาหมูขาวที่มีราคาแพง
ดินใหญ่เลย
เยอะแยะไปหมด
ดีใจใช่ไหม
ดีใจ <laughs> หายเหนื่อยเลย
เห็นไหม มีความสุขเต้นใหญ่ วันนี้จับได้กี่ตัวครับ
ปลาหมูขาวยักษ์แปดสิบเอ็ดตัวขนาดกลางสิบเอ็ดตัวครับใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยจริงๆ
นี่คือของขวัญจากทะเล สำหรับความเหน็ดเหนื่อยของพวกเขา
ถ้าจับได้เยอะจะอารมณ์ดีครับ เดือนนี้จับไม่ค่อยได้ แต่วันนี้จับได้เยอะก็รู้สึกดีครับ ชาวประมงส่วนใหญ่ จะเป็นชาวบ้าน แล้วก็มีลูกเรือชาวต่างชาติด้วย พอหาเงินได้เยอะ ลูกเรือต่างชาติก็ได้เยอะ และถ้าเราจับได้เยอะๆ ก็จะทำให้มีรายได้ ก็อยากให้เป็นแบบนี้ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ